เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไร
ที่คุมขังอยู่ทางด้านหน้านี่แหละครับ ผมส่งพวกคุณแค่นี้นะครับ
เยี่ยม เอ็งคิดจะเล่นตุกติกเหรอวะ
ผมไม่ได้คิดจะตุกติก แต่ที่ที่คุณน้ำเหนือถูกขังอยู่เนี่ย มันมีแต่อันตราย
หมายความว่าไงที่ว่าอันตราย
พวกคุณคิดว่าคนอย่างไอ้เดชา มันจะสร้างที่คุมขังเหมือนกรงขังหมาหรือยังไงครับ
ไม่ต้องมาเล่นลิ้น บอกมาว่าที่คุมขังนั่น มันมีอะไร
ผมไม่รู้
เยี่ยม
อย่านะคะกำนัน ผู้ใหญ่คะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยบอกข้อมูลห้องคุมขังให้พวกเรารู้เถอะค่ะ
ไม่ใช่ผมไม่อยากช่วยนะครับคุณน้ำมนต์ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าไอเดชามันวางกับดักอะไรไว้บ้าง และผมเองก็ไม่เคยเข้าไปที่นั่น ผมแค่ได้ยินพวกไอเสียกวงมันคุยกัน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดเนี่ยเป็นความจริงหรือว่าแค่ข่มขู่
จริงไม่จริงยังไงฉันก็ต้องเสี่ยงไปช่วยไอ้เหนือให้ได้
ข้าจะไปช่วยลลิลดาลูกสาวข้า
<laughs> เอาเต็มที่เลย สองกำนันผู้ยิ่งใหญ่ แต่ผมขอไม่ไปด้วยนะครับ ผู้กองครับ ผมขอกลับเซฟเฮาส์ตอนนี้เลยครับ
ว่าแต่
ไปเถอะครับ ผู้ใหญ่เหี้ยมเนี่ยเป็นพยานปากสำคัญของเราถ้าเกิดอะไรขึ้น จะส่งผลแย่ต่อเรา
เอาผู้ใหญ่เหี้ยมไปก่อน
ครับผู้กอง
ไปกันเถอะค่ะ นายอำเภอ ผู้กอง
เดี๋ยวก่อน ข้อมูลของผู้ใหญ่เหี้ยมเนี่ยอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะ
ถ้านายอำเภอกลัว ก็รออยู่ตรงนี้เถอะค่ะ เดี๋ยวฉันบุกเข้าไปช่วยตัวประกันเอง
ผมไม่ได้กลัวตายหรอก ผมไม่อยากให้ทุกคนประมาท นอกจากจะช่วยตัวประกันไม่ได้แล้วเนี่ยอาจทำให้คนอื่นเป็นอันตรายด้วยนะ
แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในห้องคุมขังนั่น มันมีกับดักอะไรบ้าง อันตรายแค่ไหน
ผมพอมีวิธี
สาวกำนันพันดุ หน้าไหนไม่กลัว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ